มาดูกันว่าเราจะเจออันไหนก่อน
อันนี้น่าจะไม่ใช่คลาสสิกใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
เออ
ใบใหญ่น่าจะไม่ใช่
โอเคได้อะไรมา
ว้าวค่ะ
สี
สีเบอร์กันดี้ค่ะ
แดงเบอร์กันดี
อันนี้คือเป็นของ
้ รุ่น
เขาบอกว่าเป็นรุ่นของเป็น seasonal ค่ะ เป็น autumn seasonal ของปี 2021 ค่ะ
ก็เป็น flap bag กันเนาะอ่า
เป็น flap bag ค่ะ
หน้าตาจะเป็นยังไงไหนดูสิ
นี่ค่ะ
สีสวยมาก
สีเบอร์กันดี้
เห็นแค่สีก็สวยแล้ว
สีนี้นานๆทีเขาจะออกมาทีค่ะ
อืม
แกะเลย
แกะเลย
ก็จะเป็นสีเบอร์กันดี้ค่ะ อะไหล่สีทอง
อืม
ค่ะ นี่นะคะ
ทองนี่เป็นเหมือนทองวินเทจนะคะ จะไม่เงาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าโอ้โห
ใช่ค่ะ
detail เดี๋ยวก็แอบดู
ทองด้าน ค่ะ
นี่สวยมากเลย
ค่ะ แล้วก็สามารถทำเป็นแบบคล้องถือได้
ห่วง อันนี้ถือได้
ค่ะ โดยเป็นมีตรา Chanel สวยงาม
ปั๊มสวยมาก
ค่ะ ปั๊มสวยมาก
รายละเอียดโซ่สวย อันนี้ top ด้วยหนัง
ค่ะ สีเบอร์กันดี้
เป็นคาเวียร์สีเบอร์กันดี้นะคะ
ค่ะ
ค่อยๆดูข้างในค่ะ ขอดูข้างในหน่อยค่ะ
ก็เป็น
Turn lock นะ CC turn lock
ค่ะ turn lock turn CC turn lock ปึ๊บ
ว้าว
ข้างในก็เป็นสีเบอร์กันดี้เดียวกันค่ะ แบ่งเป็น 2 ช่องใหญ่ แล้วก็มี 1 ช่องซิปเล็กตรงกลาง
มี zip pocket ตรงกลางแล้วก็ข้างหลัง
ค่ะแล้วก็ซิปข้างหลัง
ไหน
โอเคค่ะ
ลองรูดดูสิ
ค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นแบบเป็น ไม่มีการ์ดแล้วนะคะ เป็นแบบนี้แล้ว โอเค ตรงกลางใส่ของได้
ประมาณหนึ่งน่าจะใส่
ชัดเจนประมาณนึง ใส่พวกสตางค์ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่พวกการ์ดต่างๆ หรือว่า ใบเสร็จต่างๆ ใส่ ลิปสติกก็ได้ค่ะ แป้งพัฟก็ได้นะคะ เล็กๆ ค่ะ
ข้างหลัง
ค่ะ
ซิปอันนี้ pocket ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
pocket ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ตรงนี้โทรศัพท์ได้ค่ะ ใส่ตังก็ได้ค่ะ ใส่ของที่เป็นใบเสร็จต่างๆได้ค่ะ เอกสารเล็กๆที่พับได้ได้ค่ะ ช่องนี้ใหญ่พอที่จะใส่ กระเป๋าถือที่เป็นตัว wallet
Long wallet
long wallet ได้เลยใช่ค่ะ แล้วก็ง่ายใส่สบาย
long wallet ใหญ่ใส่ของได้จริง
ใช่ค่ะใส่ได้จริง แล้วก็ มันทำได้สองแบบ จะสะพายก็ได้ค่ะ
เป็น cross body ก็ได
ค่ะ จะ cross body ก็ได้ค่ะ
้
แต่ว่าถ้าไม่ cross body เราอยากจะดูแบบดูลุคเป็นทางการนิดนึง โดยที่จะสะพายหรือไม่สะพายเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถจะใช้ถือแบบนี้ได้
ถือ
ทีนี้ถ้าเราจะถืออย่างเดียวโดยที่ไม่ให้ตรงนี้เห็น ไม่เห็นสายยาว
ไม่เห็นสายยาว ก็เก็บสายยาวเข้าข้างใน
เราก็สามารถเก็บสายยาวเข้าข้างในแบบนี้ พอเห็นฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี่คือแบบว่าปิ๊งมากเลยค่ะกรี๊ดเลยค่ะ
กรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลย แต่เราไม่ได้เลือกตัว 19 นะ เพราะฉะนั้น 19 มันทรงมันย้วยๆไปหน่อยนะ
คือเขาสวยของเขานะคะ
มันยุบยุบ
แต่ว่าคือมันแล้วแต่ว่ามันจะเหมาะกับแต่ละบุคคลหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าพอเราลองแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับเรา เราก็เลยไม่ค่อย เราก็เลยไม่ได้เลือกเราก็เลยไม่คลิกกับ
ยังไม่คลิกเนาะไม่คลิกกัน 19 ข้องแขนดูหน่อยค่ะ
19 นี่ค่ะ ค่ะ แล้วพอสมมติว่าเราเก็บไปแล้วปุ๊บเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
สวยไหมคะ แบบนี้ ข้องแขน
นี้ ข้างหลังค่ะ
ขอข้างหลังหน่อย นี
ข้างห่ลังมีใส่ของเหมือนเดิม
มีกระเป๋า โมนาลิซาสมาย
ค่ะ
สวยมากเลย สีสวยนะคะ ผ่านกล้องอาจจะสว่างไปนิดนึง แต่ว่าตัวจริงก็คือ ก็แดงขรึมๆนะ สวยนะ
ค่ะ แดงเบอร์กันดี้ออกเลือดหมูเลือดหมูนั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาเรียกเบอร์กันดี้ของเบอร์กันเป็นเบอร์กันดี้ของ
ก็แดงเบอร์กันดี้ของชาแนลแล้วนะ
Chanel เลยค่ะ
เป็นเฉดของชาแนล
เป็น signature ของ Chanel เลยค่ะ สีเบอร์กันดี้นี้ค่ะ
สวยมาก โอเค แล้วความโซ่นี่คือสวย
ค่ะ สวยมาก
ทำดีมากเลย
ค่ะ
เก็บรายละเอียด สวยมาก สวยมาก
ค่ะ
ที่จริงวันนี้ตั้งใจไปรับกล่องนี้มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ช็อปตามให้ไปเอาคลาสสิกที่จองเอาไว้เมื่อหลายเดือนก่อนค่ะ ปกติมีคลาสสิกใบใหญ่แล้วค่ะ พอดีว่าอยากได้ไซส์เล็กลง ก็เลยเป็นที่มาของการได้ไปจองนะคะ คือวันนี้ SA ให้ไปเอาใบนี้ แต่ว่าได้ใบอีกใบหนึ่งติดมาด้วย <laughs> ค่ะ
เลยได้มา2ชิ้นเลยวันนี้
เดี๋ยวได้มา2 ชิ้นเลย แต่เป็น2ชิ้นที่ถูกใจนะคะ
ว้าว ทาดา
คลาสสิกเขาจะห่อสีดำเนาะ
ทาดา ใช่ ถ้ากระดาษดำนี่ก็รู้เลยแต่เดี๋ยวมาทายไซส์แล้วกันนะ
ว่าคลาสสิก
ว่าได้ไซส์ไหนมา จะได้ไซส์ไหนมา
ก็ตามสไตล์เดิมเขานะคะ
เก็บถุงไว้ที่เดิมเนี่ย
ถึงที่เดิม แล้วก็แกะนะคะจริงๆแล้วรูปแบบการแพคเกจจิ้งของทั้งเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แล้วแต่คน
แล้วแต่ช็อปแล้วแต่คนด้วย
แล้วแต่คน
ค่ะ
แต่มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะนะใช่ไหมการห่อกระดาษห่อกระเป๋าเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือถ้าห่อดีห่อสวยคนเปิดมาคนรับมาก็ประทับใจ
ค่ะ
มาแล
มาแล้ว
้ ว ว้าวว้าวตัวจริงสวยมาก
โอเค ค่ะ
ค่ะซึมซึมซึมใกล้ๆสวยมาก
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน อันนี้ออกก่อนนะคะ โอเค10 นิ้วค่ะ
10 นิ้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
สวยมาก
ค่ะ double flap
แต่ข้างใน
ใบนี้คือ made in France นะคะ
อืม
ใบนี้ made in France
ฟลานค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นรุ่นที่แบบเป็นชิปแล้วไม่ได้เป็นการ์ดนะคะ
โอเค
โอเค ค่ะ อันนี้ก็ ทั่วไปค่ะ คลาสสิก แต่พอดีว่าที่เคยมีแต่ใบใหญ่แล้วก็เป็น reissue ค่ะ
ใบใหญ่ เมื่อก่อนคือสัมภาระเยอะใช่ไหมตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนของน้อยลง
ทีนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอน้อยลงก็เลย
<laughs> สัมภาระน้อยลงลดไซส์เนาะ
ค่ะลดไซส์แล้วก็อยากได้เป็นคาเวียร์จริงๆค่ะแล้วก็ต้องขอเป็นอะไหล่ทอง
อืม คาเวียร์ อันนี้เทียบไซส์
ตอนนี้ราคาของคลาสสิกกระโดดไปแรงมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้ก็ยังแสนปลายๆนะคะ
อืม
ตัวนี้เนี่ย2กว่าแล้วนะคะ
อืม
ใกล้3 เข้าไปทุกทีแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ราคาแรงมากขึ้นทุกปี นะคะ คือคิดว่าไม่นานนี้คงแตะ300,000 แน่ๆค่ะ
น่าจะ 3แล้วก็ 3กว่านะพอดูทรงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ราคาไม่หยุด
ส่วนอันนี้ก็คือเนื่องจากเป็น seasonal ค่ะ ราคาคงจะอยู่ประมาณช่วงนี้ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าเพิ่มเป็น seasonal แล้วคือมันจะมาครั้งเดียวแล้วมันก็อาจจะไม่มีอีกแล้วค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องรีบเกี่ยวไว้เลย
ถูกต้องเทียบหนังใกล้ๆ2อันนี้แบบนี้ด้วยกัน
คนละเม็ด
คนละ texture แต่สวยเหมือนกัน
อืม อันนี้จะละเอียดกว่านิดนึง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์คลาสสิกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้สวยมากสวยมากๆเลย
ค่ะ แต่ว่าคิดว่าใบนี้น่าจะเป็น daily use แน่เลยช่วงนี้
ใช่ใช้ง่าย มันดูวินเทจแล้วดูเรียบๆนะดูแบบว่าใช้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ใบนี้ก็สวยสวยคลาสสิก ตามท้องเรื่องนะ
สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
โอเค เราก็ unbox กันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลองใช้ไปก่อนเนาะสักเดือนนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าเปรียบเทียบกันอีกทีนึงนะ
ได้ค่ะ
ว่าไหนใช้สนุกกว่ากันไหนใช้บ่อยกว่ากันเนาะ
ค่ะ ค่ะแต่ค่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ